เรื่องนี้จัดว่าเป็นหนังเลียมนิวสันอีกเรื่องนึงนะครับที่คิดได้ว่ามีสีสันและก็ฝีไม้ลายมือที่ไม่ได้อาศัยการบู๊แหลกลานนะแต่ใช้การวางหมากวางแผนเป็นที่ตั้ง สำหรับเรื่อง Honest Thief นะครับหรือว่าทรชนปล้นชั่วนะครับกำกับโดยมาร์ควิลเลียมนำแสดงโดยเลียมนิวสันเคทวาลจายคอตนีย์แอนโทนีรามอสเจฟฟรีย์ไดโนแวนและโรเบิร์ตแพทริก สวัสดีครับก็กลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับกับสัปดาห์นี้ก็มีหนังนะอาจจะไม่ได้เข้าเยอะเหมือนสัปดาห์ก่อนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมก็เลยจะดูเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นแฟนป๋าเลียมนิวสันแล้วก็อยากจะดูหนังแอคชั่นอะไรที่รู้สึกว่าเออลุ้นระทึกเดือดสะใจอะไรประมาณนั้นแต่ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่า กดติดตามถูกใจกดไลค์ทางแฟนเพจ Facebook หรือว่า Blockdit หรือว่า Instagram Twitter ก็ตามแต่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวหนังต่อไปด้วยนะครับ อ่ะมาที่ความรู้สึกหลังดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็คาดหวังกับเรื่องนี้ว่าเป็นหนังแอคชั่นพอสมควรเหมือนกันนะด้วยชื่อหนังแล้วก็ ป่าเลียมนะเป็นที่ตั้งนะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเราหลายคนก็ติดภาพลักษณ์ของป๋ามาจากเรื่องอะไรนะ Taken ใช่ป่ะแล้วก็หนังหลายๆเรื่องของป๋าเนี่ยตั้งแต่ป๋าแบบเริ่มเป็นรุ่นใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความเท่เริ่มทวีคูณบทบาทเริ่มแบบมาสายโหดสายเหนือตลอดเวลานะครับแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับทรชนปล้นชั่วเนี่ยไม่ได้ค่อยจะมีแอคชั่นอะไรเยอะขนาดนั้นเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้อยากจะมาดูแบบโอ้โหยิงกันแหลกลานหรือว่าป๋าโชว์ skill การต่อสู้ประมือปะทะกันกับโจรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนทีนี้นะครับมาดูนะครับทีละด้านเลยละกันในเรื่องของบทภาพยนตร์กับหนังเรื่องนี้นะคือเราอย่าไปคิดว่าเราจะไปดูหนังแอคชั่นอะไรเยอะขนาดนั้นคือผมมองว่าเรื่องนี้นะกลางๆอาจจะไม่ได้มีแอคชั่นเยอะแต่เขามีบทมีการวางหมากวางแผนมีเขาเรียกว่าอะไรนะความสลับซับซ้อนในการคิดการต่อรองกันมากกว่าการแอคชั่นฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเฉือนของตัวละครหรือว่าการวางพล็อตแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมี ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงแต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับคือถ้าเกิดว่าใครชอบแบบแนว วางแผนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูเรื่องนี้เราชอบซึ่งผมมองว่าเขาทำออกมาได้กลางๆนะไม่ได้สุดว่าแบบหูดีสะใจมากหรือว่าไม่ดีนะครับอยู่ตรงกลางๆคือดูแล้วพอได้ความบันเทิงแล้วก็ได้อรรถรสของความเฉือนคมได้อรรถรสของการใช้สมองคิดว่าพระเอกจะมามุกไหนอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของบทภาพยนตร์เนี่ยผมให้อยู่ที่มาตรฐานนะครับไม่ได้แย่และไม่ได้ดีแต่ดูแล้วก็เพลินๆครับบันเทิงพอสมควร ในด้านของดารานักแสดงนะครับก็ปกตินะครับ standard มีมาตรฐานได้มาตรฐานของหนังอเมริกันนะครับแล้วป๋าเลียมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแสดงอะไรที่มี inner มากหรือว่าตัวละครต่างๆเนี่ยก็มีมาตรฐานนะไม่รู้สึกแย่เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับทุกตัวละครที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าก็เป็นดาราที่นำจากหลายๆเรื่องและเราก็คุ้นชินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาพี่อาทีหนึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นแล้วก็อาจจะมีพระเอกคนเหล็กภาคล่าสุดก็มาแสดงเรื่องนี้แล้วก็ตัวสมทบหลายๆตัวก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีซึ่งผมมองว่าเออก็ก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับแล้วก็ทำให้ดูรู้สึกแบบเอออยากเห็นว่าเขาจะทำอะไรในเรื่องแต่ก็ดูเองแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวแล้วในมุมของผมดารานักแสดงเนี่ยก็มาตรฐานนะครับไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้แย่ ในด้านต่อไปก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับนี่ก็คือหนัง action thriller มีความสืบสวนนิดๆนะครับมีการวางแผนหน่อยๆแล้วก็แอคชั่นกลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่มอาจจะ ไม่ได้มีอะไรที่มีภาพการตัดภาพการวาง ซี จี มุมกล้องอะไรที่รู้สึกว่าหวือหวาหรือมีความ Art Direction ที่มาแบบเหนือเมฆอะไรประมาณนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ standard ตามหนังแอคชั่นแบบนี้ทั่วไปนะก็คือเป็นเกรด A ไปปลายอาจจะไม่ได้ A บวกนะครับคือถ้าเกิดว่าใครดูหนังสไตล์ป๋าเลียมมาเนี่ยมันก็จะทรงประมาณอย่างนั้นนะครับหรือว่าใครดูแบบหนังแอคชั่นทั่วไปแบบไมเคิลเบย์แบบ Shooter อะไรเงี้ยคืออารมณ์มุมมองมุมกล้องเทคนิคอะไรจะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของเสียงเนี่ยผมมองว่าเออมีมิติดีนะการ mix ในโรงภาพยนตร์ระบบเนี่ยโอ้โหผมมองแล้วแบบดนตรีหรือว่าวิธีการวาง layer ของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องนี้นะครับ ทรชนปล้นชั่ว เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป หกจุดห้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับทรชนปล้นชั่ว ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป หกจุดห้า เต็มสิบ ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ดูเอาเพลินๆแบบดูสนุกนะแล้วก็ได้เห็นไอเดียของการวางหมากวางแผนนะครับมีแอคชั่นนิดๆบอกตรงนี้นะว่าไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามาในมุมมองที่ลงตัวไม่ได้ใครที่เป็นคอหนังแอคชั่นอยากจะเห็นการประมือต่อสู้แบบสะใจยิงกันกระหน่ำทั้งเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นมีนิดเดียวจริงๆฮะเพราะฉะนั้นอาจจะผิดหวังไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตั้ง mindset ในการดูเรื่องนี้นะครับแบบเข้าไปดู action thriller สืบสวนวางแผนที่มีความขำๆแล้วก็มีหักมุมเล็กๆน้อยๆในเรื่องนี้จะดูเรื่องนี้แล้วสนุกนะครับผมแล้วก็ส่วนป๋าเลียมเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะความเท่ของป๋าหรือว่าการวางดา character ต่างๆเนี่ยก็สไตล์ป๋าเลยครับเหมือนมาดู character ของป๋าเลียมนิวสันโดยเฉพาะฉะนั้นนะครับหนังเรื่องนี้ดูแล้วผมรู้สึกเออบันเทิงแต่ไม่ได้หวือหวาไม่ได้รู้สึก Amazing หรือประหลาดใจแต่ว่ามีบางฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ทำได้ ให้เราแบบคาดเดาไม่ถูกได้ดีพอสมควรแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แสบสันมากเหมือนกันกับการตีกลับตอบโต้ของป๋าเลียมนิวสันนะครับนะครับหนังเรื่องนี้ไม่มีแอคชั่นเยอะนะครับมีการวางแผนนะครับในการวางเกมเอาคืนนิดหน่อยมีการไล่ล่าประปรายเรียกได้ว่าก็สนุกบันเทิงพอกุ้มกิ่งแต่ไม่ได้แบบรู้สึก แบบเหมือนดู Taken อะไรแบบนั้นคือไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมให้คะแนน หกจุดห้า เต็ม สิบ นะครับก็ใครที่ดูเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกอะไรยังไงมาให้คะแนนกันมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าให้คะแนนกันเท่าไหร่ชอบไม่ชอบตรงไหนอย่างไรสุดท้ายนี้นะครับคำพูดของผมนะครับอย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะเราทุกคนเองก็ไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกหัวใจของตัวเองแล้วกันนะครับอาจจะชอบมากกว่าผมก็ได้ส่วนตัวผมชอบแต่ผมให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ เรทอยู่ประมาณนี้ครับผมดูตั๋วเต็มใบก็ได้หรือว่ารอดูวันพุธก็ได้เช่นกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายใครดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับในการทำการรีวิวหนังต่อไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังครับนี่ก็เป็นหนังที่ให้ความบันเทิงได้พอสมควรเลยทีเดียว สุดท้ายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ